ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาอัปเดตข่าวด่วนข่าวใหม่นะครับเนาะที่สุดเลยนะครับที่แบบว่าเพิ่งมีการอัปเดตเข้ามาเลยนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะทุกคนจะต้องได้เล่นแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าไม่อยากเล่นนะครับเนาะแต่ก็ต้องได้เล่นอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันจะอัปเดตเข้ามาและบังคับให้เราทุกคนได้เล่น ซื้อ ไอ ดี Free Fire ลดราคาพิเศษ เก้าสิบเก้า บาท รอเวลานะครับทุกคน ตอนนี้นะครับกำลังนับถอยหลังนะครับ เปิดขายแล้วนะครับทุกคนซื้อเลยนะครับ ไปลองเข้าเกมกันเลยนะครับ มีหมัดจริง ๆ ด้วยนะครับทุกคน ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี หมัดนะครับ เว็บลดราคาวันละหนึ่ง ไอ ดี ใครเร็วใครได้นะครับทุกคน และมีบริการเติมเพชรใช้เพียง ยู ไอ ดี มีรหัสขาย และปล่อยเช่าด้วยเว็บนี้ราคาโคตรถูกมากๆนะครับ เพจนี้มีแจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีกดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาได้เลยนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมนะครับเนาะหรือว่า Free Fire เราตอนนี้นะครับก็มีการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับเนาะและอัปเดตครั้งนี้นะครับเป็นอัปเดต patch ใหญ่ล่าสุดด้วยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าของฟรีที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายนะครับและของเติมเข้ามาก็มีนะครับและก็จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่เยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแบบละเอียดละกันนะครับเนาะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับเนาะแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับก็คือใกล้จะอัปเดตแล้วนะครับเนาะเหลืออีกแค่ประมาณหกวันเท่านั้นนะครับเนาะก็จะมีการอัปเดตแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าถ้าน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาดูแล้วนะครับเนาะถ้าอยากได้เพชรแบบฟรีๆคลิปนี้ก็มีแจกเหมือนกันนะครับก็คือเข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็คือถ้าอยากได้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะถ้าอยากได้ก็ต้องทำตามกติกานิดนึงละกันนะครับทุกคนก็ถือว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองนะครับเนาะเป็นการแจกเพชรแบบฟรีๆนะครับก็คือถ้าคนไหนกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เลยนะครับก็คือตอนนี้นะครับพี่ทาง Free Fire นะครับก็มีการประกาศออกมานะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับจะมีการอัปเดตผนึกคริสตัลตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะและจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าตอนนี้นะครับเนาะในเซิร์ฟนอกนะครับก็มีการอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าชุดเก่าๆที่แบบว่าเคยมีนะครับก็มีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็มีประมาณสิบรายการนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็มีชุดเชตต่างๆนะครับทุกคนก็นี่เลยนะครับเนาะก็มีทางด้านของชุดตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่า กลับมานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นชุดนะครับที่แบบว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวนะครับเนาะก็เป็นชุดใหม่ล่าสุดนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเท่จะจัดเลยนะครับเนาะสำหรับชุดตัวนี้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะสำหรับชุดตัวนี้นะครับก็เคยมีการอัปเดตเข้ามาครั้งหนึ่งแล้วนะครับเนาะแล้วก็ได้นำออกไปนะครับเนาะแต่ปัจจุบันนะครับจะมีการกลับมาอีกครั้งนะครับและกลับมาครั้งนี้นะครับทุกคนก็ดูชุดได้เลยนะครับเนาะว่ามีเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าไม่ผิดหวังกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าชุดที่อัปเดตเข้ามานะครับก็มีประมาณ ยี่สิบ กว่าชุดนะครับเนาะก็ถือว่าอัปเดตครั้งนี้นะครับเนาะเป็นอัปเดตใหญ่ที่สุดเลยนะครับเนาะและครั้งนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้แลกชุดอะไรต่างๆนานานะครับเนาะที่แบบว่าสะสมไว้นะครับเนาะในส่วนของผนึกคริสตัลนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าต้องมีผนึกคริสตัลด้วยนะครับถ้าไม่มีผนึกคริสตัลนะครับเนาะก็คือจะไม่สามารถแลกได้นะครับเนาะอันนี้นะครับก็ขอบอกตามตรงละกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเราก็ต้องมีผนึกคริสตัลด้วยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับก็คือไม่มีนะครับก็ไม่มีสิทธิ์ได้นะครับเนาะในส่วนของผนึกคริสตัลนั่นเองนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนและกลับมาที่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรากันบ้างนะครับสำหรับกลับมาที่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็มีทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่เหมือนกันนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับก็คือทุกอย่างในร้านเก้าเพชรเท่านั้นนะครับเนาะแต่ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วนะครับเพราะว่ามีตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ แปดสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าโอกาสนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่แบบว่าลดสูงสุดถึงเก้าเพชรนะครับเนาะเรียกได้ว่าทุกอย่างในร้านเก้าเพชรเลยนะครับทุกคนก็มีทางด้านของชุดเซตต่างๆนะครับเนาะชุดตัวนี้นะครับก็คือโคตรเท่เลยนะครับเนาะก็เป็นชุดแบบนี้นะครับที่แบบว่าเท่จัดๆเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดผู้หญิงด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเท่มากนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้สุดจริงนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าของในนี้นะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มีทางด้านของไอวอลด้วยนะครับเนาะก็เป็นไอวอลประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็คือชุดเซตต่างๆนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถเลือกสุ่มได้นะครับเนาะว่าเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนก็โอ้โหพี่ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าพี่ได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับเนาะถ้าได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็คือ มีลดสูงสุดเยอะมากๆเลยนะครับมีคนได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับเนาะเพราะว่าเริ่มตั้งแต่เก้าเพชรเป็นต้นไปนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนและก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังจะมีทางด้านของภาพรวม patch ใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะให้ทุกคนได้รู้ได้ดูนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่แบบว่าจะมีเพิ่มเข้ามาให้เราได้รู้ให้เราได้ดูนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็คือภาพแรกนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีทางด้านของมนุษย์ปีศาจหรือว่ามังกรตัวใหม่นะครับที่โผล่เข้ามานะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของการปรับสมดุลตัวละครนะครับเนาะแล้วก็มีการปรับนะครับเนาะในส่วนของปืนด้วยนะครับ เอ ยู จี จะสามารถอัพเป็นเลเวลสามได้แล้วนะครับเนาะแล้วก็จะมีการปรับ rank นะครับเนาะเรียกได้ว่าใน rank นะครับจะมีการเพิ่มเหรียญนะครับเนาะแล้วก็เพิ่ม skill เข้ามาเปิดประตู warp ได้นะครับเนาะแล้วก็ปืนอัพเลเวลสามนะครับจะเพิ่มเข้ามาให้เยอะขึ้นนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ rank นะครับเนาะเมื่อเราไต่ถึงนะครับก็จะมีรางวัลพิเศษด้วยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าในโหมด สี่สี่ นะครับเนาะก็จะมี Airdrop ตกด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ Airdrop นะครับตกในโหมด สี่สี่ นะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะมีทางด้านของปืนอะไรประมาณนี้แล้วนะครับเนาะก็จะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับก็จะมีทางด้านของระเบิด อี พี เอ็ม นะครับเนาะก็คือแบบว่าระเบิด อี เอ็ม พี นะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ เอ ยู จี นะครับสามารถอัพเลเวลได้เลเวลสามนะครับเนาะแล้วก็ปืนพาร์ทมานะครับเนาะจะสามารถเล่นได้นะครับเฉพาะฟรีสไตล์นะครับเนาะที่แบบว่ามีเพิ่มเข้ามานะครับเนาะแล้วก็คีคู่นะครับจะมีการปรับขึ้นนะครับหรือว่า buff ขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ เอ พี ไฟว์ นะครับเนาะจะมีการปรับให้โหดขึ้นนะครับเนาะลูกซองชาร์จปรับ nerf ลงนะครับเนาะแล้วก็ซองสิบสองนัด nerf ลงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวละครนะครับเนาะก็คือมีการปรับสมดุลด้วยนะครับเนาะก็จะมีตามนี้นะครับเนาะสำหรับปรับสมดุลนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็จะมีการปรับใหม่ทั้งหมดนะครับเนาะรวมถึงซัตคิยะนะครับที่แบบว่าปรับ nerf ลงนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับซัตคิยะนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของมีการ buff และมีการ nerf นะครับเนาะก็คืออันแรกนะครับเนาะเพิ่มระยะเวลาเอฟเฟกนะครับเนาะของกับดักนะครับก็คือเป็นตัวแมงมุมนะครับเนาะที่แบบว่าเพิ่มมานะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นของซานติโนนะครับเนาะสำหรับซานติโนนะครับก็เพิ่มระยะเวลานะครับเนาะของการปลอมตัวนะครับเนาะก็ได้ไกลขึ้นมากขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนี่นะครับเนาะก็คืออันนี้เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่มากขึ้นนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเคโลลินนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็นิกิตานะครับก็เพิ่มความเร็ว reload มากขึ้นนะครับเนาะแล้วก็โจเซฟนะครับเนาะก็เพิ่มเวลา cooldown นะครับแล้วก็ไม่ใช่นะครับก็คือลดเวลา cooldown นะครับเนาะให้ skill ใช้ได้บ่อยขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ คาเพล่านะครับเนาะสำหรับคาเพล่านะครับเนาะก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับหลังจากที่ช่วยเพื่อนร่วมทีมได้นะครับเนาะก็คือตัวละครพวกนี้นะครับไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็เลยแบบว่าปรับให้มันโหดขึ้นนะครับเนาะให้ทุกคนได้ใช้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเร็วๆนี้นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของ combo ใหม่แน่นอนนะครับเนาะถ้ามีการปรับเปลี่ยนใหม่ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ตั้งค่าของทุกคนนะครับเนาะก็จะได้ตั้งค่าใหม่แน่นอนนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่อยากได้ตั้งค่าตัวใหม่นะครับก็เตรียมตัวได้เลยนะครับกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายนเป็นต้นไปนะครับเนาะและพี่จะมาบอกทุกอย่างรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสีย donate เลยนะครับเนาะเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย